ลงน้ำยาโกกขั้นตอนที่สองนะคะ อันนี้ยืดถาวรนะคะทุกคน ใส่น้ำยาโกรกชิดโคลนจรดปลายให้ชุ่มนะคะ เพื่อผมจะได้ตรงสวยนะคะ ผมจะได้เป็นเงาสวยนะคะ จะใส่เชื่อมแกนผสมลงไปก็ได้ด้วยนะคะ เพิ่มความนุ่มเงาให้กับผมนะคะ แต่อันนี้ธนพรใส่ในตัวยืดไปแล้วนะคะ กันผมช็อตได้นะคะ ตัวเชื่อมแกนนะคะ ทำให้ผมนุ่มเงาไปด้วยนะคะ ตามภาพเลยนะคะ พอเราใส่ด้านหลังเสร็จนะคะ โคนจดปลายชุ่มๆนะคะ ตัวโกรกก็จะทำให้ผมตรงเรียบเงาสวยนะคะ แล้วก็ไปใส่ด้านหน้านะคะ ชิดโคนเลยนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้ายายืดห้ามชิดโคนนะคะ จะทำ ถ้าชิดโคนจะทำให้ผมเราขาดได้นะคะ ทุกคน ข้อควรระมัดระวังในการยืดนะคะ แต่ แต่น้ำยาตัวที่สองสามารถใส่ชิดโคนได้นะคะ ตามภาพทำให้ดูแล้วค่ะ อันนี้ธนพรไดหนีบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แบ่งผมเป็นช่อ ใส่ตั้งแต่โคนนะคะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงนะคะ ปลายบนปลายล่างนะคะ ให้ครบทุกเส้นนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับเพื่อนช่างนะคะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ จะไปทำลองทำดูนะคะ เองก็ได้นะคะ แต่ยืดผมก็ต้องทำให้ระมัดระวังนะคะ น้ำยาตัวแรกนะคะ ถ้าโปะลงไปเลยจะทำให้ผมขาดนี่แหละค่ะ ห้ามชิดโคนทาแผ่วๆได้นะคะ อย่าโปะลงไปซะทีเดียวนะคะ น้ำยาตัวที่หนึ่ง พอซื้อมามันจะมีตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะคะ ไปทำที่ร้านดีกว่าค่ะ แนะนำนะคะ เพราะเขาจะมีเชื่อมแกนใส่อะไรทิทเมนต์บำรุงผมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ มีภาพเสร็จแล้วให้